ส่วน NBT South ของเราก็เช่นเดียวกันค่ะ จะขอเชิญชวนนะคะ ชมรายการพิเศษถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระพันปีหลวงค่ะ ซึ่งก็วันนี้นะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที แล้วก็มีอีกช่วงหนึ่งคือเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ก็เชิญชวนติดตามรับชม
ค่ะ
รายการพิเศษถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคมโดยจะมีหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน แล้วก็ประชาชนทุกหมู่เหล่าค่ะรวมถวายพระพร ดังนี้นะคะ อันดับแรกเลยช่วงเวลานี่นะคะ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะเคแล้วนี่นะคะ ติดตามเลยได้เลย หน่วยงานเทจะออกอากาศนะคะ ในช่วงเวลานี้ก็คือจังหวัดพัทลุง จังหวัดตรัง จังหวัดสตูล แม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสงขลา ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสอง แม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพัทลุง สโมสรไลออนฮัดใหญ่ฮาร์โมนี ชมรมพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ แม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตรัง แม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสตูล องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง องค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล สำนักประชาสัมพันธ์จังหวัดภาคหก เล้ากาชาจังหวัดพัทลุงค่ะ
ส่วนอีกช่วงเวลาหนึ่งนะคะ ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ก็จะมีหน่วยงานเทศบาลเมืองคลองแฮ เทศบาลเมืองคลอหง สภาวัฒนธรรมจังหวัดสงขลา เทศบาลเมืองสะเดา เทศบาลนครหาดใหญ่ เทศบาลนครสงขลา องค์การบริหารส่วนตำบลกำแพง สมาคมสตรีประสานมิตรหาดใหญ่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาส บริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชน หอการค้าจังหวัดสงขลา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา มหาวิทยาลัยทักษิณ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ แล้วก็วิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ค่ะ
ส่วนในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะคะ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยสำนักงานชลประทานที่ สิบหก บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน ธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้ กองพลพัฒนาเทเส ทัพเรือภาคเทสอง สำนักงานอธิบดีผู้พิพากษาภาคเก้า สำนักประชาสัมพันธ์เขตหก องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา จังหวัดสงขลา จิตอาสาก่าวซุนเสประจำจังหวัดสงขลา
อืม
เล้ากาชาดจังหวัดสงขลา กองบินห้าหก มณฑลทหารบกที่สี่สิบสอง กรมทหารราบที่ห้า กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคเสค่ะ
ค่ะก็สามารถติดตามรับชมกันได้นะคะผ่านโทรทัศน์กดหมายเลขสิบเอ็ด
อืม
NBT South ค่ะหรือจะเป็น
ค่ะ
Facebook ที วี สงขลา หรือว่าจะเป็น
อืม
YouTube นะคะ ที วี NBT สงขลาก็สามารถพิมพ์ค้นหากันไปได้นะคะ ก็ขอเชิญติดตามรับชมตั้งแต่วันนี้นะคะ
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่เวลา
อืม
สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนั้นรอบหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็อีกรอบหนึ่งค่ะ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนั่นคืออีกรอบหนึ่งแล้วก็อีกวันหนึ่งน้องด้าก็คือพรุ่งนี้นะ
ใช่ค่ะ ตอนเช้าอืม
สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็อย่าลืมติดตามรับชมกันได้ค่ะ